Samsung Galaxy Tab S9 Ultra ตัวนี้จอใหญ่หน้าจอไซส์ทีวีรองรับ Entertainment ได้อย่างโดดเด่น แต่ว่าโดดเด่นแค่ Entertainment ไหมไปดูกันดีกว่าค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว SPECPHONE ทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับเตยกันอีกครั้ง แล้วก็วันนี้นะคะเตยจะมารีวิวรุ่นนี้ให้กับทุกคนได้ฟังนะคะ กับ Samsung Galaxy Tab S9 Ultra นั่นเอง เห็นจอใหญ่ไซส์ทีวีแบบนี้นะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าตัวนี้เนี่ยเขามี 2 ขนาดความจุให้เลือกได้ใช้งานกันนะคะ กับขนาดความจุแรกนะคะ 256 กิกค่ะ ตัวนี้ราคาเริ่มต้นของเขาจะอยู่ที่ 49,990 บาท หรือว่าใครจะเลือกใช้งานนะคะเป็น 512 กิกก็ได้ ราคาของเขานะคะจะอยู่ที่ 55,900 บาทนั่นเอง แท็บเล็ตหน้าจอใหญ่ราคาครึ่งแสนแบบนี้นอกจากจะ entertainment ได้ดีแล้วทำอะไรอย่างอื่นได้อีกบ้าง เดี๋ยววันนี้เตยมารีวิวให้กับทุกคนได้ฟังกันค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูกันนะคะ ในเรื่องของสเปคความสามารถการรองรับการใช้งานต่างๆ ของเจ้ารุ่นนี้เนี่ย ก่อนอื่นเรามาดูในเรื่องของการดีไซน์กันก่อนเลยแล้วกัน อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นแท็บเล็ตขนาดหน้าจอใหญ่มากๆนะคะ หน้าจอของรุ่นนี้เนี่ยให้ขนาดมาอยู่ที่ 14.6 นิ้ว ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นขนาดที่ใหญ่ที่สุดในบรรดาแท็บเล็ตในตลาดตอนนี้เลยนะคะ แต่ว่านะคะใครกังวลว่าเอ๊ะหน้าจอใหญ่ขนาดนี้เครื่องเนี่ยจะหนาหรือเปล่านะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่ารุ่นนี้นะคะ ให้เครื่องนะคะที่มีความบางมากๆ ถึงแม้ว่าจะหน้าจอใหญ่นะคะ แต่ว่าความหนาของขอบเครื่องเนี่ยมีความหนาเพียงแค่ 5.5 มิลลิเมตรเท่านั้นเรียกได้ว่าบางมากๆนะคะสำหรับตัวของแท็บเล็ต ซึ่งสีที่เตยนำมารีวิวให้กับเพื่อนๆทุกคนได้ดูกันวันนี้นะคะ เป็นสีกราไฟต์นะคะทำให้ตัวของ Samsung Galaxy Tab S9 Ultra รุ่นนี้เนี่ยดูมีความพรีเมียมแล้วก็น่าใช้งานมากยิ่งขึ้นอีก การดีไซน์โดยภาพรวมของรุ่นนี้นะคะ จะมาพร้อมกันด้วยกล้องหลังทั้งหมด 2 ตัวด้วยกัน เป็นการวางกล้องนะคะ โดยใช้โมดูลกล้องแบบฝังบนฝาหลังนะคะ ตัวเลนส์เนี่ยจะนูนขึ้นมาจากฝาหลังเล็กน้อย ซึ่งการดีไซน์โมดูลกล้องแบบนี้เนี่ยก็จะให้ลักษณะนะคะที่เหมือนกับตัวของ Samsung Galaxy S23 Series ที่เป็นตัวเรือธงของทางฝั่งมือถือของ Samsung นั่นเองค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นในส่วนของแถบแม่เหล็กนะคะ ที่ตรงนี้เนี่ยสามารถนำเอาไว้วางพักตัวปากกา S Pen ก็ได้ แล้วตรงนี้นะคะเป็นแถบที่สามารถชาร์จไปในตัวนะคะสำหรับปากกา S Pen ได้อีกด้วยค่ะ และยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคะ ทุกคนแต่อยากให้ทุกคนนะคะ ลงมาดูด้านล่างตรงนี้นะคะ จะมีเทคเขียนเอาไว้นะคะว่า Sound by AKG ซึ่งเป็นการรับประกันนะคะ แล้วก็รองรับเลยว่าลำโพงของ Samsung Galaxy Tab S9 Ultra รุ่นนี้เนี่ยได้รับการปรับแต่งนะคะ ปรับจูนเสียงจากทาง AKG เพราะฉะนั้นรับประกันในเรื่องของคุณภาพของเสียงได้อย่างดีเลยค่ะ ซึ่งนอกจากจะได้รับการปรับแต่งจาก AKG แล้วนะคะ ตัวนี้เนี่ยคุณภาพของเสียงนะคะ ได้รอบทิศทางแล้วเสียงเนี่ยกระหึ่มมากๆ เพราะว่ามาพร้อมกันกับลำโพงสูงถึง 4 ตัวด้วยกัน เป็นด้านซ้าย 2 ตัวและด้านขวา 2 ตัวนะคะสำหรับใครที่เป็นสาย Entertainment เนี่ย ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์แบบสุดๆ ไปเลยค่ะ หรือว่าใครนะคะที่ทำงานในด้านของการประชุมออนไลน์บ่อยๆนะคะ เน้นการวิดีโอคอล รวมทั้งเพื่อนๆคนไหนที่ยังเป็นนักศึกษานะคะ ต้องการที่จะใช้แท็บเล็ตสักตัวนึงเอาไว้สำหรับเรียนออนไลน์เนี่ย ตัวนี้ก็ตอบโจทย์ไม่แพ้กันค่ะ เพราะว่านอกจากลำโพงที่จะให้มาสูงถึง 4 ตัวแล้วนะคะ เขายังให้ไมโครโฟนรอบทิศทางเนี่ยมาอีก 3 ตัวด้วยกันค่ะ ทีนี้นะคะเรามาดูในด้านของหน้าจอกันบ้างดีกว่าค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ Samsung Galaxy Tab S9 Ultra ตัวนี้ได้หน้าจอที่เป็นหน้าจอ Dynamic AMOLED 2X นะคะ ให้ความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ระดับ WQXGA Plus เลยนะ ถือว่าเป็นความละเอียดที่สูงมากๆนะคะ อัตรา refresh rate ของรุ่นนี้ก็ไม่น้อยหน้ากันนะคะ เพราะว่าให้อัตรา refresh rate มาสูงถึง 120 เฮิรตซ์ด้วย น่าสนใจมากๆในด้านของคุณภาพหน้าจอนะคะ เพราะอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะคะว่าหน้าจอเนี่ยให้สีที่มีความสดใสแล้วก็ให้ในเรื่องของความคมชัดที่สูงมากๆสำหรับใครที่เป็นสายดูหนังดูซีรีส์ Netflix นะคะหรือว่าสตรีมมิ่งต่างๆ บอกเลยหลงรักตัวนี้กันทุกคนแน่นอน เพราะว่าด้วยคุณภาพของจอของเขาอะทำให้เรานะคะสามารถดู entertainment ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหนังหรือซีรีส์นะคะได้อย่างดีเลย เหมือนกับเรามีทีวีนะคะ จอเล็กๆ พกพาไปไหนได้สะดวกสะดวกเนี่ยเครื่องหนึ่งเลยนะคะ หรือว่าใครที่เป็นสายศิลปินเกาหลี อันนี้น่าจะถูกใจไม่แพ้กันเลย เพราะว่าเตยก็เป็นคนหนึ่งที่ฟังนะคะแล้วก็ดูศิลปินเกาหลีนะ จากปกติเราดูวิดีโอต่างๆ MV ต่างๆ ผ่านโทรศัพท์เนี่ยอาจจะยังไม่จุใจมากพอนะ แต่ตัวนี้มันจะทำให้เรานะคะได้เห็นความหล่อความสวยของศิลปินที่เราชื่นชอบอย่างเต็มตานะคะ แล้วนอกจากนี้เนี่ยเสียงนะคะที่ได้รับการปรับแต่งมาจาก AKG เนี่ยมันเป็นเสียงที่ฟังได้ยาวๆนะคะ ฟังได้เรื่อยๆ ไม่บาดหูนะคะทำให้ตัวนี้เหมาะสมกับการ entertainment มากๆค่ะ แต่ว่าเห็นอย่างนี้เนี่ยในเรื่องของหน้าจอเขาอะก็มีข้อสังเกตให้ 1 ข้อเหมือนกันนะคะ ก็คือในเรื่องของน้ำหนักนั่นเอง ตัวนี้นะคะนอกจากจะให้หน้าจอที่ใหญ่มากแล้วนะคะ เรื่องของแบตเตอรี่เนี่ยเขาก็ให้มาเยอะเหมือนกันทำให้ตัวนี้เขามีน้ำหนักค่อนข้างมากค่ะ โดยทั้งเครื่องนี้นะคะ น้ำหนักของเขาจะตกอยู่ที่ประมาณ 737 กรัม ก็ไม่เหมาะสมกับการที่จะถือใช้งานตลอดเวลานะคะสำหรับเตยเนี่ยแนะนำว่าถ้าหากว่าอยากใช้งานให้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ซื้อเป็นตัวของที่ตั้งแท็บเล็ตนะคะ หรือว่าคีย์บอร์ดที่สามารถตั้งตัวแท็บเล็ตได้นะคะ ก็จะสามารถช่วยให้ใช้งานเนี่ยได้สะดวกมากยิ่งขึ้นค่ะ เห็นหน้าจอใหญ่แบบนี้นะคะ แน่นอนว่าก่อนหน้านี้เราดูเรื่องการดีไซน์รองรับการใช้งานคู่กับปากกา S Pen อยู่แล้วนะคะทำให้ใครนะคะที่อยากได้แท็บเล็ตสักตัวหนึ่งที่สามารถใช้งานคู่กับปากกาได้ ใช้งานในด้านของการรองรับการขีดเขียนนะคะ วาดรูป หรือว่าจะเป็นสายจดบันทึกเนี่ยตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ตอบโจทย์มากๆค่ะ เพราะว่าตัวนี้นะคะนอกจากจะจดบันทึกในตัวของ Samsung Note ได้แล้ว ใครที่ติดแอปพลิเคชันการจดบันทึกอย่าง Good Note นะคะ Samsung Galaxy Tab S9 Ultra ตัวนี้ก็รองรับการใช้งาน Good Note ด้วยอีกเช่นเดียวกันค่ะ หน้าจอที่ใหญ่แบบนี้รองรับการจดบันทึกได้แล้วนะคะ แน่นอนว่าตัวนี้นะคะนั่นก็คือปากกา S Pen ซึ่ง Samsung Galaxy Tab S9 นะคะก็รองรับทุกฟีเจอร์ที่ใช้งานร่วมกันกับปากกา S Pen ได้เลย เหมือนกับตัวของ Samsung Galaxy S23 Ultra เลยนะคะ และอีกหนึ่งข้อได้เปรียบของหน้าจอใหญ่นะคะ ก็คือในเรื่องของการ multitask นั่นเอง เพราะว่าตัวนี้พอหน้าจอใหญ่เราสามารถ multitask นะคะ ได้หลากหลายแอปมากยิ่งขึ้นทำให้เราเนี่ยสะดวกในการทำงานมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วยิ่งใช้งานร่วมกันกับฟีเจอร์ในตัวของ S Pen นะคะ ใครที่เป็นสายแปลบทความ หรือทำงานเป็นแบบ 2 ภาษานะคะ ตัวนี้เพิ่มความสะดวกให้กับเพื่อนๆได้อีกมากเลย เดี๋ยวเต้ยจะลองทำให้ดูนะคะเพื่อนๆนั่นก็คือในเรื่องของการทำงานนะคะ พร้อมกำกับการแปลภาษาไปด้วยนะ ตัวฟีเจอร์ของปากกา S Pen นะคะ จะมีฟีเจอร์หนึ่งที่เรียกว่าฟีเจอร์แปลภาษานะ เพื่อนๆสามารถใช้ฟีเจอร์นี้ในการแปลคำศัพท์ต่างๆนะคะ เวลาที่เราทำงานในด้านของการแปลคำไหนที่เราไม่รู้ แล้วเรานะคะไม่จำเป็นจะต้องไปสลับแอป เพื่อเปิดแปลภาษาเองด้วยนะ วิธีการง่ายมากๆเพียงแค่เรานะคะ เอา cursor ไปวางไว้นะคะ ตรงคำที่เราสงสัยแค่นี้ ไม่ต้องจิ้มลงไปด้วยนะเพื่อนๆ แค่วางไว้เนี่ยเราก็จะได้คำแปลของคำศัพท์นั้นๆ แล้วทำให้เวลาที่เราแปลศัพท์ต่างๆนะคะ ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเอง อันนี้ก็เหมาะกับน้องๆที่เรียน 2 ภาษาอยู่ด้วยเหมือนกันนะคะ และถึงแม้ว่าตัวของ Samsung Galaxy Tab S9 Ultra รุ่นนี้นะคะ จะยังไม่รองรับการใช้งานสายวาดรูปในด้านของแอปพลิเคชัน Procreate แต่ว่าแอปพลิเคชันอื่นๆนะคะในการวาดรูปนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็ยังรองรับอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวของ ibisPaint หรือว่าใครที่ใช้งานเป็น Book เนี่ยก็ยังสามารถใช้งานในด้านของการวาดรูปได้อย่างดีเลยค่ะปากกา S Pen ตัวนี้นะคะ นอกจากจะขีดเขียนได้แล้วนะคะ หรือว่าจะใช้ในการวาดรูปได้แล้วเนี่ย ตัวนี้นะคะเขามีฟีเจอร์ที่หลากหลายช่วยในเรื่องของการทำงานในสายงานต่างๆนะคะ แตกต่างกันหรือว่าจะนำไปใช้ในด้านของการ entertainment เนี่ย ตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ดีมากๆนะคะ ไม่ว่าเพื่อนๆนะคะจะเป็นสายทำงาน artwork นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะสามารถทำให้เรานะคะ ปรับแต่งสเกลต่างๆนะคะ ได้ง่ายมากยิ่งขึ้น หรือว่าใครที่เป็นสายทำงานนะคะกราฟิก 3D ตัวของปากกานะคะ ก็จะช่วยให้เราเนี่ยทำงานได้สะดวกมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ส่วนสิ่งที่เตยชอบมากๆนะคะ ในส่วนของการใช้งานปากกา S Pen ร่วมกันกับ Samsung Galaxy Tab S9 Ultra รุ่นนี้เนี่ยชอบพอๆกับการใช้งานในด้านของ Entertainment เลยนะ นั่นก็คือในเรื่องของการแต่งรูปนั่นเองค่ะทุกคน สาวๆ หลายๆ คนน่าจะเคยเจอปัญหาเดียวกันในเรื่องของการแต่งภาพใช่ไหมคะ ตัวนี้เนี่ยด้วยความแท็บเล็ตของเขาเป็นแท็บเล็ตที่มีขนาดหน้าจอใหญ่ทำให้เราเห็นภาพรวมของภาพได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้น แล้วพอเราใช้งานร่วมกันนะคะ กับตัวของปากกาเนี่ยที่หัวเขามีขนาดเล็กทำให้เวลาที่เราปรับแต่งรูปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการลบสิว หรือว่าเป็นการตุงรูปนะคะ ให้รูปเนี่ยบ้านไม่เบี้ยว พื้นหลังยังอยู่ในรูปแบบเดิมอย่างเงี้ยค่ะการใช้งานร่วมกันกับปากกา S Pen เนี่ยก็ถือว่าทำออกมานะคะ ได้ตอบโจทย์แล้วก็แต่งได้สนุกมากขึ้นนะคะ ไม่จำเป็นต้องใช้เวลาในการแต่งนานก็ได้ภาพที่สวยมากๆเลยค่ะ พูดถึงเรื่องการใช้งานในด้านของงานเขียนนะคะ หรือว่าจะเป็นในเรื่องของการใช้งานด้านรูปภาพกราฟิกต่างๆไปแล้วเนี่ย อีกหนึ่งอย่างที่หลายๆคนสงสัยว่าอ้าวแล้วตัวนี้เนี่ยสามารถใช้งานในด้านของการตัดต่อได้หรือเปล่านะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าตัวนี้มาพร้อมกันกับชิปเซ็ตนะคะที่เป็น Snapdragon 8 Gen 2 รองรับการใช้งานในด้านการตัดต่อได้อย่างแน่นอนค่ะ โดยที่มาพร้อมกันกับขนาดความจุนะคะ สูงสุดอยู่ที่ขนาด 512 กิกเลยทีเดียว ส่วนขนาดแรมของรุ่นนี้นะคะ ให้มาอยู่ที่ 12 กิก ก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานในด้านของการตัดต่อเลยค่ะ หรือใครกังวลกลัวว่าขนาดความจุ 512 กิกมันยังไม่จุมากพอนะคะ สามารถเพิ่ม micro SD ภายในเครื่องได้สูงสุดถึงอีก2 เทเลไบต์ด้วยกัน ก็ใช้งานกันยาวๆจุกๆเลย แต่ถ้าหากว่าเท่านี้เนี่ยมันยังไม่จุใจเพื่อนๆพอนะคะ ฟีเจอร์ของ Samsung Galaxy Tab S9 Ultra ตัวนี้นะคะ มาพร้อมกันกับตัวของ Link to Windows สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ใช้งานตัวคอมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กหรือ PC ที่ใช้งาน Windows นะคะ สามารถใช้งาน Link to Windows กับตัวของแท็บเล็ตได้เลยทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถใช้งานการตัดต่อด้วยแอปพลิเคชันต่างๆ ภายในแท็บเล็ตเรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้งานคู่กันกับปากกา S Pen เพื่อเพิ่มความสะดวก ทีนี้เวลาเราจะโยนไฟล์เข้าเครื่องคอมนะคะ ก็สามารถโยนได้ง่ายๆ โดยการใช้ Link to Windows เลยค่ะ ในมุมของประสิทธิภาพการใช้งานนะคะ ผ่านไปเรียบร้อยแล้วในด้านของการทำงานในแต่ละแบบนะคะ การ multitasking เป็นยังไงบ้าง อีกหนึ่งอย่างที่จะแสดงผลนะคะ ประสิทธิภาพของรุ่นนี้ได้ก็คือในเรื่องของการเล่นเกมนั่นเองค่ะ ในส่วนของการเล่นเกมนะคะ ตัวนี้เนี่ยรองรับการเล่นเกมได้ตั้งแต่ระดับเริ่มต้นนะคะ ระดับกลางหรือว่าจะระดับสูงเนี่ยก็สามารถเล่นได้ครบๆเลยนะคะ ในส่วนของเกมระดับกลางๆนะคะ อย่าง ROV และ PUBG เนี่ยสามารถเล่นได้แบบลื่นๆ การตั้งค่ากราฟิกต่างๆ ไว้ในระดับสูงเนี่ยก็สามารถเล่นได้อย่างเต็มอรรถรสเลยค่ะ แต่ถ้าหากว่าเรามาพูดถึงเกมระดับสูงอย่างตัวของ Genshin Impact กันบ้าง เกมนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเหมาะกับการเล่นมากๆนะคะสำหรับในตัวของ Samsung Galaxy Tab S9 Ultra รุ่นนี้ เพราะด้วยความที่หน้าจอใหญ่สีสันของหน้าจอที่แสดงผลออกมาดีนะคะ รวมถึงอรรถรสในด้านของแสงสีเสียง ตัวนี้ให้อย่างจัดเต็มเลยค่ะ นอกจาก Genshin Impact นะคะ เกม Open World ต่างๆเนี่ยบอกตรงๆว่าเหมาะที่จะเล่นใน Samsung Galaxy Tab S9 Ultra ตัวนี้มากๆ ในด้านการเล่นเนี่ยสามารถปรับตั้งค่ากราฟิกสูง frame rate สูงในการเล่นได้นะคะ แต่ว่าจะสามารถเล่นได้อยู่ที่ประมาณ 45 นาทีถึง 1 ชั่วโมงเท่านั้น ก็จะเกิดความร้อนให้เรารู้สึกได้จากตัวเครื่องนะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆต้องการที่จะเล่นในระยะที่ยาวมากกว่านั้นนะคะ แนะนำว่าปรับตัวของกราฟิกให้ต่ำลงมาเล็กน้อยนะคะ ส่วน frame rate เนี่ยยังสามารถเล่นใน frame rate สูงได้นะคะ ก็จะสามารถช่วยในเรื่องของความร้อนให้เกิดช้าลงได้ แล้วก็เล่นต่อเนื่องในระยะยาวได้มากขึ้นค่ะ และตัวของ Samsung Galaxy Tab S9 Ultra ตัวนี้นะคะ มาพร้อมกันกับการป้องกันน้ำและฝุ่นระดับ IP68 เลย ใครนะคะที่ทำน้ำหกใส่น้ำกระเด็นใส่นะ ฝนตกใส่ อาจจะกลัวว่าแท็บเล็ตของเราจะพังไหมจะช็อตไหมจะเปียกหรือเปล่านะคะ ตัวนี้ต่อให้เปียกก็ไม่มีปัญหาเลยค่ะสำหรับเพื่อนๆบางคนอาจจะมี moment อยากเอาแท็บเล็ตเนี่ยไปเปิดเพลงดูซีรีส์อยู่ริมสระว่ายน้ำอาจจะกังวลว่าเอ๊ะถ้าตกสระน้ำไปเนี่ยจะเป็นปัญหาไหมตัวนี้ไม่เป็นปัญหาแน่นอนค่ะ และจุดเด่นอีกหนึ่งจุดของ Samsung Galaxy Tab S9 Ultra ตัวนี้นะคะ ก็คือในเรื่องของกล้องที่ทั้งเครื่องนี้นะคะ เขาให้กล้องมาสูงถึง 4 ตัวด้วยกันค่ะ เป็นกล้องหลัง 2 ตัวและกล้องหน้า 2 ตัวนะคะ ตัวกล้องหลังของเขาเป็นกล้องหลักความละเอียด 13 ล้านพิกเซล และกล้อง ultra wide ความละเอียด 8 ล้านพิกเซลนะคะ ส่วนกล้องหน้าเนี่ยก็เป็นกล้องหน้าความละเอียดนะคะ 12 ล้านพิกเซลคู่กันเลย แต่ว่าตัวหนึ่งเป็นตัวของกล้องหลักและอีกตัวหนึ่งเป็นตัวของกล้อง ultra wide ค่ะ ในเรื่องของกล้องนะคะ ส่วนตัวเตยต้องบอกเพื่อนๆก่อนเลยนะว่าเตยรู้สึกว่าทาง Samsung อ่ะเขาใส่ใจในเรื่องของการพัฒนา user experience ได้ดีมากๆเลย ก่อนหน้านี้นะคะเราจะเห็นแท็บเล็ตหลายๆ ตัวให้ในเรื่องของกล้องหลังที่มีความละเอียดสูงกว่ากล้องหน้า หรือบางค่ายอาจจะให้ตัวของกล้องหลังมาจำนวนมากกว่ากล้องหน้าด้วยซ้ำนะคะ ซึ่งในลักษณะของการใช้งานจริงๆเนี่ยเตยมองว่าหลายๆ คนที่ใช้งานแท็บเล็ตเนี่ยแทบจะไม่ค่อยได้ใช้งานกล้องหลังกันเลย ส่วนใหญ่จะใช้งานเป็นกล้องหน้า ในด้านของการใช้งานการวิดีโอคอล การเรียนออนไลน์นะคะ หรือว่าการประชุมออนไลน์นะคะ จะเน้นใช้กล้องหน้ากันมากกว่า แล้วการที่ให้กล้องหน้ามา 2 ตัวนะคะ โดยที่ตัวกล้องหน้านะคะ เป็นตัวของกล้อง ultra wide ด้วยเนี่ย ก็จะช่วยในเรื่องของการวิดีโอคอลนะคะ ให้มุมเนี่ยมีความกว้างมากยิ่งขึ้น ทำให้เวลาเราวิดีโอคอลกับฝ่ายตรงข้ามนะคะ รู้สึกไม่อึดอัดนั่นเองนะ อันนี้ก็เป็นข้อดีนะคะสำหรับตัวกล้องหน้าที่เป็นกล้องหน้าคู่แล้วก็เป็นกล้อง ultra wide ด้วยนั่นเองนะคะ ที่สำคัญ ultra wide ของรุ่นนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นกล้องหน้ากล้องหลังไม่กินขอบของภาพด้วยนะคะ อันนี้คือสิ่งที่ประทับใจที่สุดในส่วนของกล้อง Samsung Galaxy Tab S9 Ultra เลยค่ะ การรองรับสัญญาณนะคะสำหรับ Samsung Galaxy Tab S9 Ultra ตัวนี้เนี่ยรองรับสัญญาณ Wi-Fi อยู่ที่ Wi-Fi 6E ส่วน Bluetooth รองรับอยู่ที่ Bluetooth 5.3 นะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยจ่ายครั้งเดียวจบนะคะ ได้ทั้งตัวของปากกา S Pen เลย แล้วไม่จำเป็นจะต้องเลือกระหว่างรุ่นที่เป็น Wi-Fi และ Cellular เพราะว่าตัวนี้เนี่ยรองรับการใช้งานสัญญาณ 5G ภายในตัวเองเลยค่ะ และอย่างที่บอกไปตั้งแต่ช่วงของการดีไซน์นะคะ ว่าตัวนี้นอกจากหน้าจอจะใหญ่ชัดเต็มตาขนาดนี้แล้ว ตัวแบตเตอรี่เขาให้มาจุเยอะมากๆนะคะ โดยที่แบตเตอรี่ของ Samsung Galaxy Tab S9 Ultra ตัวนี้เนี่ยให้ขนาดความจุมาอยู่ที่ 11,200 มิลลิแอมเลย ถือว่าจุแบบเยอะแบบจัดหนักจัดเต็มเลยนะคะ และยังรองรับการชาร์จไวได้สูงสุดอยู่ที่ 45 วัตต์ด้วย จากการใช้งานจริงๆนะคะ เตยลอง test ชาร์จให้กับเพื่อนๆแล้วนะคะจาก 1% ถึง 80% จะใช้เวลาในการชาร์จอยู่ที่ราวๆประมาณ 1 ชั่วโมง 50 นาทีโดยประมาณนะคะ และจะชาร์จเต็ม 100% เนี่ยจะใช้เวลาประมาณอยู่ที่ 2 ชั่วโมงครึ่ง ถือว่าเป็นระยะเวลาที่นาน แต่ก็เป็นระยะเวลาที่ยอมรับได้กับตัวของปริมาณแบตเตอรี่ที่ให้มาค่ะ และสำหรับใครนะคะที่กังวลว่าชาร์จนานแบบนี้เนี่ยจะใช้ได้นานไหมการจัดการแบตเตอรี่ดีหรือเปล่านะคะ หลังจากที่ชาร์จเต็ม 100% เตยนำ Samsung Galaxy Tab S9 Ultra รุ่นนี้ไปใช้งาน Entertainment ต่างๆ ใช้งานเล่นเกมด้วย แล้วก็ใช้งานในด้านอื่นๆด้วยนะคะ แบบใช้งานทั่วไปเลย สามารถใช้งานได้ยาวๆนะคะถึง 4 วันด้วยกัน สำหรับการคาดคะเนของเตยนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆคนไหนที่ไม่ได้ใช้งานหนักมากเนี่ย อาจจะใช้ได้ยาวนานสูงสุดถึง 5 วันด้วยกันเลยนะคะ ก็ถือว่าแบตเนี่ยให้มาจุกนะคะ อึดแล้วก็การจัดการแบตดีมากๆค่ะ สำหรับตัวเตยนะคะ เตยมองว่าตัวของ Samsung Galaxy Tab S9 Ultra รุ่นนี้เนี่ยเขามีจุดเด่นหลักๆ ก็คือในเรื่องของหน้าจอที่ใหญ่ชัดเต็มตามากๆค่ะ รองรับในด้านของการใช้งาน multitasking ได้อย่างหลากหลายเลย แล้วก็รองรับได้กับทุกสายงานด้วย ไม่ว่าจะเป็นงานเขียน งานกราฟิก งานตัดต่อ หรือว่าใครที่เป็นสายเทรดนะคะ สายหุ้นเนี่ย ก็ถือว่าตอบโจทย์มากๆ เพราะว่ารุ่นนี้ด้วยความที่หน้าจอใหญ่ทำให้เราสามารถเปิดแอปพลิเคชันอย่างหลากหลายซ้อนทับกันนะคะ เปิดหลาย ๆ หน้าต่างในหน้าจอเดียวกันเนี่ยได้ในทันทีเลยทำให้การทำงานของเรานะคะสะดวกมากยิ่งขึ้น และถึงแม้ว่ารุ่นนี้ราคาเริ่มต้นของเขาจะอยู่ที่ 49,990 บาทนะคะ แต่ว่าการที่เรานะคะจ่ายครั้งเดียวเนี่ยเราได้ทั้งตัวของปากกา S Pen เราก็ตัวเครื่องที่รองรับการใช้งาน 5G ไปพร้อมกันเลย จ่ายครั้งเดียวเนี่ยก็เรียกได้ว่าจบนะคะ แล้วที่สำคัญตัวของปากกา S Pen เนี่ยพอใช้งานร่วมกันกับ Samsung Galaxy Tab S9 Ultra แล้วนะคะ ก็ช่วยในเรื่องของความสะดวกมากยิ่งขึ้นมาก ๆ เลยนั่นเองค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับการรีวิว Samsung Galaxy Tab S9 Ultra รุ่นนี้นะคะเพื่อนๆแต่ละคนมีความคิดเห็นกับตัวนี้ยังไงกันบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันเอาไว้ด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ แต่ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือใครจะกดกระดิ่งเอาไว้ให้ด้วยเนี่ยก็จะดีใจมากๆเลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ